สวัสดีค่ะ วันนี้มาสยามพารากอน มาซื้อเค้กเนเน่ค่ะ คราวที่แล้วเรารีวิวเค้กเนเน่เนาะนี่แอนอีวานไปแล้วใช่ไหมที่อันนั้นนะแม่สั่งทางไลน์ช้อปปิ้งไป สาม เดือนกว่าจะได้กิน แต่ตอนนี้มีน้องๆมาคอมเมนต์ว่าเนี่ยเค้กของเนเน่เขาจะมาเปิดหน้าร้านถาวรที่พารากอนแล้วนะ ชั้น G นี่เราอยู่ชั้นอะไร ชั้น M ต้องลงไปอ่าเราก็เลยจะมาซื้อค่ะ
M
ไม่รู้คนเยอะมากหรือเปล่านะ ก็มาชั้น G แล้วอยู่ตรงไหนไม่รู้นะ เอ นี่ไง ไปต่อคิวก่อน นี่ค่ะ นี่แอนอีบาน เข้าคิวก่อนนะคะ มีกี่คนโดยประมาณสิบไม่ถึง อ่า จะเล่าให้ฟังว่าน้องๆอ่ะมาเมนใช่ไหมบอกว่าถ้าเกิดว่ามีคนที่เป็นเพจอ่ะบอกว่าสั่งแล้วได้ภายในหนึ่งอาทิตย์อ่ะ เป็นมิจฉาชีพนะ ถ้าเกิดว่าจะสั่งออนไลน์อ่ะสั่งได้ในไลน์ช้อปปิ้งเท่านั้น แล้วแม่ก็อ๋อ แต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะแม่มีส่งลิงก์มิจฉาชีพอ่ะที่นึกตอนแรกแม่นึกว่าของจริงไงส่งไปให้เพื่อนเออแล้วเพื่อนน่ะมันก็ไปสั่งเพราะว่ามันดูคลิปแม่รีวิวแล้วมันบอกว่าน่ากินเออแล้วแม่ก็ลืมไปลืมที่จะไปบอกมันว่าเออมีคนบอกมานะว่ามันเป็นมิจฉาชีพ เพื่อนมันเลยโดนโกงไปเลย เพื่อนมันก็วันหนึ่งเพื่อนซื้อไปหนึ่งก้อนแล้วก็สี่ร้อยกว่าบาทแล้วเพื่อนก็ทักมาบอกว่า
ซื้อไปกี่ก้อนอ่ะ
นี่เค้กเนเน่เราอ่ะสั่งไปสิบวันแล้วอ่ะทำไมมันยังไม่ได้แล้วก็ฮะอุ้ยเป็นมิจฉาชีพ <laughs> เราก็เลยกลายเป็นว่าเราเนี่ยแหละเป็นคนส่งลิงก์มิจฉาชีพให้เพื่อนเรา เสร็จแล้วเราก็เลยลงไป search ในเพจ Facebook เพจมีชื่อเค้กเนเน่เนี่ยนี่อันนี้วันประมาณเกือบยี่สิบเพจอะที่ทำเป็นมิจฉาชีพปลอมอะ
จริงเหรอ
ใช่ท่านั้นถ้าเกิดใครจะกินต้องสั่งไลน์ช้อปปิ้งซึ่งถ้าสั่งตอนนี้จะได้เดือนพฤศจิกาแล้วแม่ก็บอกบอกเพื่อนว่าแกจะรอไหมเพื่อนบอกว่ารอไม่ไหวเราก็เลยบอกว่าเออเนี่ยจะมาพารากอนจะมาซื้อเอาไหมแต่เพื่อนยังไม่ตอบเพื่อนคงเข็ดละ <laughs> รสของเค้กก็จะมีลอดช่องทุเรียนชีสเค้กบลูเบอรี่ชีสเค้กฝอยทองสตรอเบอรี่ชีสพาย mango sticky cheese pie strawberry trifle ส้มชีสพาย strawberry shortcake อันนี้เราเคยกินเคยกินเคยกิน วันนี้ไม่เอาแล้วมันหวานไปเราเอาอันนี้กับบลูเบอรี่ชีสพายเพราะน้องพิมชอบอ่าแล้วก็เขาบอกว่าเฉพาะเค้กทุเรียนกับเค้กลอดช่องเนี่ย คนหนึ่งซื้อได้แค่สามกล่อง สามกล่องห้ามซื้อเยอะเขากลัวแบบซื้อเยอะๆไปขายอะไรอย่างงี้บ้าง ตอนนี้คือไม่รู้จะทันไหมนะไม่ทันแล้วมั้งเพราะว่า strawberry trifle ที่เราจะอยากกินมัน เหลือกล่องสุดท้ายมันหยิบไปแล้วอ่ะ อดตอนนี้สิบเอ็ดโมงกว่า strawberry trifle หมดไปแล้ว กล่องสุดท้ายเมื่อกี้อดกินถ้างั้นเดี๋ยวซื้อบลูเบอรี่ให้น้องพิมพ์แล้วกันเนาะ อ๋อเศร้าอ่ะ strawberry trifle ของเราหมดไปแล้วกล่องสุดท้ายยังเล็งอยู่ว่าจะมีอยากคนข้างหน้าเราอย่าซื้อได้อย่าซื้อนะ ซื้อเลย ซื้อไปหนึ่งอันเศร้ามากก็คือเลยได้แค่บลูเบอรี่ชีสพายอย่างเดียว เอาไปให้น้องพิมพ์เพราะเขาชอบกิน แต่มีที่บอกว่ามีน้องบอกว่าทุเรียนทุเรียนชีสพายอร่อยอ่ะ แต่เรา
ชีสเค้ก
เออชีสเค้กแต่เราไม่กินชีสไงจุชีสเค้กก็เลยไม่เอา
ตอนนี้เดี๋ยวเราไปทำเองกัน เค้กเนเน่
ฮะ
ทำเอง
strawberry trifle เหรอ
เออ
ทำได้เหรอ
ได้ซื้อสตรอเบอรี่ไปเลย
ไม่ใช่แล้วมันผสมด้วยอะไรเธอรู้เหรอ
อ่ะแม่กินข้าวก่อน ก็ไม่น่ายากมั้งเดี๋ยว
ฮะ
เดาเดาเอา
จริงเหรอ ตอนนี้หาข้าวกินก่อนหิวข้าว กินอะไรดีอ่ะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อ ถ้าหมูล่ะ เนื้อ หมู น้ำตกหมู น้ำมีแต่น้ำตกหมูอ่ะ
ดูร้านอื่นก่อนนะแม่ไม่ชอบใช่ไหม
ไม่ค่อยชอบกินอะไรแบบเนี้ย แต่ว่า แต่ถ้าเกิดป๋าจะลองกินก็ได้นะ เอามา
อ่าร้านอื่นก็ได้
นั้นมากับลูกลูกลูกและเพื่อนๆเอ่อนนนี่กับเฟิร์สเขาพาไปกินราเมงร้านตรงนู้น อร่อยมากเลย จะลองไหมอ๋อแต่ป๊าไม่กินราเมง
เหรอ ตอนไม่กินราเมงแล้วย่ากินไหมล่ะเดี๋ยวแป๊บกินทองสมิธก็ได้
ฮะ จริงเหรอร้านเนี้ยแหละ อ๋อ แต่ว่ามันไม่มีสิ่งที่ป๊ากินได้มั้ง
นี่ไงข้าวหน้าเนื้อ
นี่อะไรอ่ะ ข้าวหน้าชาชูสันคอสเต็กอ่ะตกลงกินร้านนี้ ร้านนี้ชื่อว่าธงชิน เป็นร้านที่อยู่ชั้น จี พารากอนค่ะ วันนั้นที่แม่กินก็คือเมนูนี้อร่อยมาก เป็นราเมเขาเรียกว่าโตเกียวราเมงอ่ะ มันเป็นทงคัตสึราเมงแบบน้ำข้นอ่ะ น้ำน้ำสีขาวๆอ่ะ น้ำซุปกระดูกหมู แล้วก็ใส่หมูชาชูที่เป็นเป็นเป็นสไลด์หนา อร่อยมาก ราคา สามร้อยสิบ บาทนะ ก็ราคาแรง ถ้าเกิดว่า เป็นแบบไม่ใช่เป็นสเต็กสไลด์หนา เป็นชาชูธรรมดา มันก็จะ สองร้อยยี่สิบของป๊ากินเป็นข้าวเท่าไหร่อ่ะ สองร้อยห้าสิบ บาทใช่ป่ะ มันมีข้าวแบบนี้ แล้วก็ข้าวชาหมูชาชูร้อยกว่าบาท เป็นร้านเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ร้านที่แนะนำของมิชลินใช่ไหม แต่ไม่ได้ว่าได้มิชลินสตาร์นะ บิบกูมองเนี่ย มาแล้วค่ะ ราเมงเขาเรียกว่าโตเกียวสเต็กราเมง ก็คือว่าเขาจะเป็นราเมงน้ำข้นเนี่ย แล้วก็ใส่ไอเนี่ยหมูชาชูสเต็กก็คือสไลด์หนาแบบนี้ ซึ่งอันเนี้ยแหละเป็นอันที่อร่อยมาก เหมือนเป็น signature ของเขาด้วยนะ แล้วในเมนูหรือในพวกป้ายอย่างเงี้ยเขาจะมีแบบว่าเอ่อเหมือนกับมีเรื่องเล่าอ่ะ มีอะไรแบบเราใช้เทคนิคขั้นสูงในการนำอาหารตะวันตกผสมผสาน หมูจะถูกเอาไปซูวีซูวีป่ะเนี่ย
ดูวีใช่
เออ อะไรแบบเนี้
ให้มันนุ่ม
ย ยี่สิบชั่วโมงเพื่อความนุ่มชุ่มฉ่ำแบบเกินจินตนาการเลยเขาบอก แล้วก็จะเอามาย่างจากนั้นก็จะมาย่างให้ผิวกรอบจนเกิดเป็นกลิ่นที่หอม อ่าซูวีคืออะไรคะ
ก็ทำให้มันสุกด้วย อุณหภูมิต่ำๆแล้วก็ระยะเวลานาน
อ๋อ ของป๊าป๊าจะเป็นเหมือนกันเป็นหมูสเต็กเหมือนกันแต่เป็นข้าว อันนี้อะไรอ่ะ
ๆน่าเป็นพวกผักดองเนาะ
หรอ
เป็นเหมือนพริกเผาอะพริกเผาแบบ
มันคืออะไร ใส่น้ำมันงาใช่ป่ะ
ใช่
มันจะเป็นแบบเนี้ยดำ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 
อืม
ใช่ป่ะ
อืม
มันหอมเหรอ
หอมมาก
อ๋อเออ น้ำซุปหอมมากอร่อย แต่ว่าเราชอบซุปไอเนี้ยของคาซาเนะมากกว่านะ ซุปทงคัตสึอะ
อ้าว ไอ้ที่โรยมันนี่เป็นเหมือนไชเท้าอะ
ใช้เท้าใช่ไหมหมูเขาอ่ะ ก็จะเป็นหมูแบบชิ้นชาชูแบบแต่ชิ้นหนาแบบนี้เลยเห็นป่ะ ชิ้นยักษ์แบบนี้เลย งาชิ้นใหญ่มาก อืมอร่อย เป็นไงอร่อยไหม
เฉยๆอ่ะ
ป้าพูดเฉยๆ
อืม
ป้ากับแม่กินของไม่ค่อยเหมือนกันเนาะ แม่ ป้าชอบกินพวกก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเนื้ออะไรเงี้ยแม่ไม่กินก๋วยเตี๋ยวเรือเลย กินไม่ได้ฮะ
อืม
แม่กินอะไรแบบจืดๆอะไรเงี้ย
แม่กี่คะแนนเนี่ย
ให้แปดเลยนะ เพราะว่า
แปดเองเหรอ
ไม่แต่เนื้ออร่อยแต่ว่าไอ้ไอ้ตัวเส้นกับกับซุปอะเราชอบของไอ้นี่มากกว่า ของอิปุโด
มันก็เป็นหมูจืดๆธรรมดานะตาว่า
เนื้อมันนุ่มเลยนะนุ่ม
เนาะ
อืมนุ่มแล้วก็แบบหอม
อ่ะเดี๋ยวลองใส่พริกเผาดู
นุ่มหอม มันไม่ใช่หมูต้มธรรมดามันเป็นหมูแบบซูวีนะป๊าป๊าแล้วเอาไปย่าง น่ากิน มันนุ่มแล้วข้างในแบบมันมีมันน้อยอะมันนิดๆแทรกอยู่อะไรเนาะ อร่อยนะคะ
ร้อยเก้าเก้าไหม
อุ้ยร้อยเก้าเก้าเอาลูกแดงๆไหมทำไมมันซีดจังเลยอ่ะ มันดูซีดเนาะ
เอาไปทำเค้กมันต้องเปรี้ยวๆหน่อยรสจัดๆเนี่ยต้องรสจัดๆถ้าหวานจืดๆมันจะแบบ
จริงเหรอ ต้องห้ามเอาหวานใช่ไหม เออ
ไม่อร่อย
เอางั้นเอาอันนี้ไหมล่ะ <laughs> สีน้องพิมพ์ เขาชอบแบบน้องพิมพ์เป็นคนที่กินนม นมจืดใช่ไหมแต่เขากินเปล่าๆไม่ได้อะเวลากินนมเขาจะต้องมีของแนมอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ต้องกินแบบช็อกโกแลตหรือขนมอะไรหวานๆแบบเนี้ยเขากินนมเปล่าๆไม่ได้ต่อมาก็มาร้านคุณยายน้องเนย
อืม
Coffee Bean by ดาว เป็นคุณยายของน้องเนยเขาชอบกินเอ่อบราวนี่ของร้านเนี้ย แต่ตอนเนี้ยอยู่ดีๆอ่ะคือพิมพ์กินบราวนี่เยอะมากวันดีคืนดีพิมพ์หยุดกินบราวนี่ทุกชนิดไปเลยอ่ะเขาเบื่อเหรอหรืออะไร
คนเราต้องมีเบื่อกันบ้าง
<laughs> นี่ไงมีของน้องหมีเนยขายที่นี่ด้วยบราวนี่ชีสโอริโอเนี่ยเห็นไหมเป็นโลโก้น้องหมีเนย
อ้าวไม่ต้องไปต่อคิวเหรอ
เอ้ยมีน้องหมีเนยขายที่นี่มีโดนัทขายไหมไม่น่าจะมีเนาะโดนัทต้องไปซื้อที่น้องหมีเนยโดยเฉพาะ เนี่ย เดี๋ยวเอาบราวนี่โอริโอให้พิมพ์ด้วยคราวที่แล้วพิมพ์กินบอกอร่อยมากนี่ใช่ป่ะ
อืม อร่อย
มีชิ้นหนึ่งแล้วก็เอาขนม ขนมปังหมูหยองเอาทีรามิสุดีกว่า ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวก็เอาคุกกี้มันเป็น oat raisin อ่ะที่มีลูกเกด อ่า แล้วก็ที่มันเป็นสามสีมีไหม อ่า แค่นั้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปเอาเค้กเนเน่ที่ฝากไว้ คือเค้กเนเน่มันต้องแช่เย็นไง เมื่อกี้เราซื้อต้องรีบซื้อก่อนเพราะเดี๋ยวหมดใช่ไหมซื้อเสร็จแล้วค่อยไปกินข้าวแล้วไปซื้อของอย่างอื่น แล้วนี่กำลังเดี๋ยวกลับไปเอาเค้กที่ฝากไว้แล้วก็กลับบ้านแล้วค่ะ นี้เป็นเวลาเที่ยงนะคะ โซเอาไปแล้วหมดเกลี้ยงเมื่อกี้ตอนเรามาเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะ ยังเต็มตู้อยู่เลยเค้กทุเรียนกับเค้กฝอยทอง
แล้วแบบนี้พนักงานเขาทำงานไงอะ
เอ้ยเค้กลอดช่องอ่ะ
ทำงานวันละครึ่งวัน
เออทำงานครึ่งวันกลับบ้าน
ทำงานวันละสองชั่วโมง
สองชั่วโมงไม่ใช่ครึ่งวันด้วยอ่ะ ได้มาค่ะ ถ้าใครจะมาซื้อนะ ให้มาตั้งแต่สิบโมงสิบเอ็ดโมงอย่าเลยนี้เนี่ยมาแล้วเที่ยงเที่ยงหมดเขาบอกว่าแล้วแต่วันบางวันก็หมดบ่ายสองบางวันก็หมดเนี่ยเที่ยงเที่ยงอะไรเงี้ย แล้วแต่เมื่อวานนะหมดบ่ายสองนี่เที่ยงหมดแล้วแล้วแต่วันมาสิบโมงชัวร์สุด อ่ะปั๊มบัตรจอดรถก่อน